คนจบแล้ว คลิปนี้ไม่คลิป recap นะคะ react ยังไม่ปลดลง recap ก่อน เพราะฉะนั้นก็คือมาแล้วตามคำเรียกร้องช่วยสละเวลามาฟัง recap ด้วย เพราะว่าพูดออกมาจากใจทั้งหมดว่าเขา ยิ่งกว่าง้อแฟนเก่าทุกคน
ทุกคนบางคนมันก็เพ้อเจ้อไปเองอ่ะ
ทุกคน
มัน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเขาจะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร ให้โอกาสได้ไหม
เท่าเนี้ย
พี่ชินฟังหมอมี ต้องให้โอกาสคนนะลูก หนูอาจจะรู้แค่ด้านเดียวหรือเปล่า เราก็ต้องเข้าข้างก่อน แล้วหนูอาจจะรู้แค่ด้านเดียวหรือเปล่า หนูอาจจะแบบเฮ้ย บางอย่างจะทำให้หนูเข้าใจแบบนั้นมาโดยตลอด แต่จริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้
ทุกคนบางคนที่แบบ
คิดออกปะ
มีสาระที่สุดในช่องอ่ะมันก็เพ้อเจ้อไปคนเดียวได้นะทุกคน <laughs> บางอย่างที่ไม่ควรไม่ควรจะเพ้อเจ้อ
ทุกคนแต่แบบเปิดมาได้ดีมาก
มันก็เพ้อเจ้อไปได้นะ
อันนี้ชื่นชม
ดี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 
ชื่นชม สนุก สนุกมากสนุกมาก
สนุก
คือแบบ รู้สึกว่าห่างหายจากการดูซีรีส์มัธยมตบตีไปนานมากแล้วอะ
แต่ก็ตบตีทั้งเรื่องจริงทั้งเรื่องจริงแบบ
ตบตีทั้งเรื่องเป็นสไตล์ school ของเกาหลีจริงๆ
เออ
ก็คือแบบตบตี แล้วก็จะเล่นเรื่องแบบการบูลลี่ในโรงเรียนปัญหาของเด็ก gen นี้ แล้วก็การปรับตัวต่างๆของวัยรุ่น
อืม
gen เนี้ย ซึ่งมันเป็นกิมมิคหลักของเรื่องแหละมันก็เลยต้องเล่า
ใช่
base ด้วยด้วยเรื่องแบบนี้ซึ่ง
แล้วคนที่ดูก็น่าจะ relate ถึงตัวเองด้วย
จร
อาจจะไม่ใช่คนตบตีหรอกแต่ในวัยรุ่นวัยเรียนอ่ะมันต้องมัน
ิง มันก็ต้องผ่านเหตุการณ์แบบนี
ใช่มันต้องมีบ้างไม่หนึ่งก็สองที่ต้องมีการตบตีกัน
้ ไม่ก็ต้องคิดออกว่าในโรงเรียนเราใครคือแก๊งอีชินใครคือแก๊ง่
ใช
ของแบบเซนหรือใครคืออีเคนเป็นต้นคิดออกไหม
ใช่แล้วเราคือตัว แล้วเราคือตัวไหนในตัวละครใช่
สมการนี้
คือสนุกสนุกมากทุกคนก็อย่างที่พี่อ้อมบอกว่าไม่ได้ดูหนังที่เป็นแนวตบตีแบบนี้มันนานมาก
จริง จริงคือไม่ได้ดูแนวแบบอย่างเงี้ยมานานมากแล้วอะ
ถ้าจำล่าสุดที่นี่ดูนี่ดู Gifted มั้งที่ feel feel นี้
ก็จริง
ใช่ feel แต่แบบเหนือเหนือพลังหน่อย
เออคือจริงๆรู้นะว่า จี เอ็ม เอ็มทำแนวนี้บ่อยแต่เราไม่มีโอกาสได้ดูเท่าไหร่จริงๆแหละทุกคน
ใช่ใช่ อืม จริง
เออ แล้วนี่จริงๆคือเป็น เป็นเรื่องแรกๆของ จี เอ็ม เอ็ม ที่ไม่ใช่วายแต่เราทำ
อือหือ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอะไรเลยในช่องอ่ะ
ใช่เพราะปกติปกติเออมัน
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่ทำดูด้วย
เออ
ถ้าถ้าสมมติถ้าไม่ใช่วายเราก็ไม่ค่อยจะ
จริงแต่ปกติดูไงแต่แค่แบบบางทียังไม่ได้เปิดช่องในสมัยนั้นแบบกิฟตรงกิฟเต้อะไรเงี้ยก็ด
ไม่ค่อยจะอินเท่าไหร่ อืม ใชู่ แต่ก็สนุกสนุกสนุกมีปมให้คิด
เรื่องอีนิกมาไงฉันดูอะฉันไม่ได้ทำ react คิดออกปะแต่แบบเรื่องเนี้ยมันทนกระแสไม่ไหวจริงๆทุกคน
อืม
แล้วก็แบบรู้สึกตัดสินใจถูก
เคมีเข้ากันมาก
หู
เข้ากันอยู่ดีๆเข้ากันเฉยอะงง
ใครคิดวะขอบคุณมากพระเจ้า
อืมมันมันดู
ชมทีมสเกล
ใช่มันดูเผินๆมันดูดูไม่ใช่อ่ะสกายนานี้ยังไงก็ไม่ใช่อ่ะมอง
เนาะ
มองจากข้างนอกไปก็ยังไม่ใช่อ่ะจนจนมาเล่นด้วยกันเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
มึงมันมีความมากๆด้วยความที่วัยอาจจะใกล้เคียงกันด้วยแล้วก็
อืม ใช่
น้อง fit in ในบทได้ดีมากคือเป็น character นั้นๆให้เราเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ดีมาก ใช่
ตอนเนี้ยมันสองตอนเราอาจจะยังไม่ได้รู้ background อะไรเขาเยอะ แต่ว่ามึง
ใช่
scene flashback ทั้งหมดอะ
ดี
คือแบบน่ารักชิบหาย
น่ารัก
น่ารักแบบน่ารักเลยอะ
ใช่จริง
คือเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่แปลกใจแล้วทำไมคนถึงติด
ถึงใช
คิดออกปะเพราะว่าแบบคือมากกว่าการที่เราได้มานั่งด่าอีตัวร้ายทั้งหมดอะเรายังรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้คือความน่ารักของเรื่องที่เราอยากจะร่วมค้นหาไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตอนนั้น
่ ใช่ตัวน้อง
จากคนที่มันเคยเป็นแบบเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันแบบเข้าออกบ้านกันได้อะตอนเนี้ยมันเลยมันทำไมถึงกลายมาเป็นความสัมพันธ์แบบนี้
เพื่อนรักกัน ใช
ซึ่งเอาจ่ริงๆป่ะเราจำเวอร์ชันของเกาหลีก็ไม่ได้แล้วด้วยแบบมันนานมากทุกคนแบบ
อืม แล้วก็เปลี่ยน character เป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยไอ้ตัวเจ้าสกายเองที่เหมือนจะเป็นนักเลงเก่ามาก่อนกลับเป็นคนดีเฉย
อืม จริง ใช่ มันต้องมีจุดพลิกผันที่ใหญ่มากๆสำหรับเขา
แล้วตัวนานี้ จริง
ซึ่งมันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชินแน่นอนอะ
อืม
เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่พาตัวเองไปอยู่
ณจุดนั้นอีกแล้ว
เออเออสิ่งที่ทำให้เขาแบบ ลอสทุกอย่างไปเสียทุกอย่างไป
เสียเพื่อนเสียเพื่อนรักไปเพราะเพราะจากการ
ใช่
flashback ไปอ่ะคือแบบเจ้าตัวสกายกับนานี้แม่งรักกันมากมากเป็นเหมือนเพื่อนซีข้างบ้านกันที่ต้องมารับไปเรียนทุกวันอ่ะทุกคน
น่ารักมากจริงๆมึงคือเป็นวัยเป็นวัยเดียวกันที่เหมือนแบบจะไม่มีวันแยกจากกันอะมิตรภาพเขาแบบน่ารักมาก
อืม จริง น่ารักมากแต่ก็
แกแล้วมันมันเลยเขินมากเพราะแบบเรารู้สึกว่าเคมีได้จริงๆคือไม่คิดเลยอะ
เข้าใจ ง่ายมาก
ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นด้วยนะเอาจริงๆอะพอรู้สึกว่าจริงๆคือน้องทั้งสองคนอะก็ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้ขายวายมาตั้งแต่ต้นอะแล้วแบบจ่ริงๆคือเด็กๆมีความเป็นแบบว่าหล่อใน
ใช
character
ของตัวเอง
มากๆคิด feel ออกปะเออคือ
เป็นมิตรภาพแหละทุกคนที่จริงแล้วนะแต่แค่อย่างที่เราพูดไปต้นคลิปว่ายัง
จริง สาววายอาละวาดไง
ใช่ยังไงเราก็วายอยู่แล้วแต่แค่เราส่วนตัวพี่อ้อม
แกแต่ dialogue อะ
พี่อ้อมมันวายเพอร์เจอร์แต่ไม้ก็ยังนะไม้ยังแบบรอดูก่อนว่ามันทะเลาะกันเรื่องอะไรเราจะอยู่ข้างที่มันควรที่มันจะโกรธจริงๆครับนั่นแหละก็
ฉันว่ามันเป็นความเข้าใจผิด เออ
ก็เหมือนหมิงกับโจก็เข้าใจผิดเราก็เพอเจอ
จริง feel นั้น feel นั้นคือรู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วมันคงมีวันเฉลยแหละแต่ว่า
ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือชอบ character ต่างๆในเรื่องเรารู้สึกว่าแบบเราเออคิดถึงอะไรซีรีส์แนวนี้มันมันไม่ได้ดูอะไรแบบนี้มานานแหละแล้วมันก็จะมีปมในยะของแบบว่าผู้ปกครองครูบาอาจารย์
อืม ใช่ที่เข้ามายุ่งอืม
scene เพื่อนในโรงเรียน character ของกลุ่มเด็กที่มันแบบมีหลายๆ character อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทำผู้ชายผู้หญิงมันมันมัน
จริงกลมกล่อมดีเนาะ
มัน มันมันสื่อถึงการเป็นนักเรียนที่แท้จริงได้ผู้หญิงมันก็ตบตีกันแบบนี้แหละผู้ชายก็ต่อยกันแต่คือชื่นชมกับการทำบทคือตัวผู้ชายตอนผู้หญิงตบตีกันผู้ชายก็ไม่เข้าไปยุ่ง
อืม
คือให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะใน part ของตัวละคร
จริงก็คือแบบ แต่คือแบบชื่นชมนะไอ้ที่ด่าออกไปเนี่ยคือชอบนะ character
ทำถึง
ถ้าไม่มีไอ้เจ้าเคไอ้เจ้าเจเจเจนะ
เอเจเอเจ
เรื่องน่าจะเบาลงเยอะมากทุกคนก็คือแบบต้องรับบททำให้เราเกลียดซึ่งน้องทำได้ทำถึง
เบาลงเยอะ ใช่ เพราะเพราะแก๊งเอสพร้อมก็ไม่ได้ทำให้เราเกลียดขนาดนั้นก็เป็นการปก
จริง character แบบปกป้องเพื่อน
อืมก็คือเข้าใจได้เพราะแก๊งนี้เป็นคนแก๊งย้ายเข้ามาในโรงเรียนนี้เนาะก็อาจจะไม่มีฤทธิ์เดชอะไรมากแต่ถ้ากลับกันแก๊งพวกเจ้าเคย้ายไปแก๊งนี้อาจจะน่าน่ากวนตีน
อืม จริงคือเขาเอาจริงๆแบบ
<laughs> ทีมใครทีมมัน
มันก็ทีมใครทีมมันจริงๆนั่นแหละแต่เอาเอาจริงๆนะพวกเราไม่เป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยเนี่ยมีพี่ชายที่แบบเป็นหัวโจกเลยทุกคนคือแม่เคยด่าเหมือนกันว่าอ้ามเลือกคบเพื่อนได้ไหมพี่กูตอบว่าไม่เพราะว่า
อืม จริง ไม่ได้
พ่อแม่คนอื่นต้องพูดแบบนั้นกับอ้ามมากกว่า
อืม
เพราะคนที่เป็นปัญหาคือคือคือลูกเรา
เข้าใจ คือลูกเรา เข้าใจเข้าใจ
ซึ่งแบบคิดออกปะอีอ้ำคือแบบที่สุดของที่สุดเรามึงแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างกูก็เลยแบบเคยชินมากๆกับการที่แบบ
อืม มี
ต่อยตีหรือกลับมาแบบบาดแผลกัน
ตี อ่า
พาเฮียไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติมากๆก็เลยแบบเก็ตอะเพราะว่าแบบในวันหนึ่งที่มันโตขึ้นนะมันก็เคยเล่าให้ฟังนะบอกว่ามึงมันไม่ได้มีอะไรเลยบางทีแบบแค่ต่างสถาบันอะเสื้อคนละสีมันก็ตีกันได้ละคือแบบมันแค่นั้นเลยมึงมันตลกมาก
เหมือน แค่มองหน้า ใช่ คือมันมี มีความบาดหมางมาตั้งแต่สมัยนั่นแหละกี่ปีมาแล้วไม่รู้ทุกคนมัน
อืม จริงศักดิ์ศรีมันเป็นคำที่ตลกมากเลยแต่ว่าบาง
ใช่
generation เราก็อินกับคำนี้มากทุกคนแบบมันก็
จริงจริง ณณจุดนั้นเราก็ยังอินอยู่ขนาด
อื
มันไม่ได้ถึงขนาดขั้นต่อยตีหรือไปตีกันหลังโรงเรียนเลิกแต่มันก็มีการสู้ศึกอะไรกันไม่ว่าจะเป็นกีฬากระชับมิตรเนี่ยตัวดีเลยทุกคน
ม ตัวดีจริงที่ทำให้แตกแยกอีเหี้ย
ที่แบบ ไม่สามารถเตะบอลได้เตะคือเตะเอาตายอะหมายถึงว่าไม่เตะบอลเตะขากันเองอะ
อืม จริงเข้าใจ
คือแบบมันเป็นนั่นแหละมันก็ช่วงกีฬากระชับมิตรนั่นแหละที่แบบโรงเรียนแต่ละโรงเรียนไปเจอกัน คือ <laughs> มัน relate ถึงความเป็นนักเรียนในสมัยก่อน
ถูกคือมันเป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้ทุกคนแค่เขาแบบอาจจะมีเติมแต่งเติมบ้างแต่เชื่อไหมว่าเรื่องจริงยิ่งกว่านี้อีก
จริงนะปัจจุบันก็มี จริง
เรื่องจริงคือตายเกลื่อนทุกคนซึ่งอันเนี้ยแบบมันก็จะต้องมีการขยายแหละว่าแต่ละ
แต่ก็
character ทำไมถึงเป็นแบบ
เป็นงี้
เติบโตมาแบบนี้ได้รับการเลี้ยงดูมายังไงมีปัญหาพื้นฐาน่มาจากอะไรใช่ปะที่ทำให้กลายเป็นเด็กแบบนี้ต้องการการยอมรับที่บ้านคงไม่ให้การยอมรับอะคิด
ใช อืม
feel ไหม
ก็สังเกตดีที่ที่ทางตัวซีรีส์จะเล่ามาก็คือแต่ละครอบครัวเหมือนมีพ่อแม่คนเดียวทั้งนั้นมันจะไม่มีคนที่แบบครบองค์ประ
อืม อืม
องค์ประกอบมันก็น่าจะเกี่ยวกับการเลี้ยงดูอะไรต่าง
สงสารมาก คือจริงๆเอาแค่ character หลักอะนี่ก็ห่วงมากเลยรู้สึกว่ามันเป็นภาระที่หนักมากสำหรับเด็กแบบอายุเท่านั้นอะ
ๆอืม สิบแปดสิบเก้าสิบ
จริง
บางคนไม่ถึงสิบเก้าด้วยเพราะตัวเจ้าสกายมัน
ไม่ถึงด้วย
drop มา
ใช่คือแบบสิบเจ็ดค่ะทุกคน
ไม่เกินสิบแปดอ่ะทุกคนนอกจากนั้นอ่ะมันต้องมาเจออะไรแบบนี้มัน
เออแล้วแบบ มัน อืม
ยาก ขนาดไม่ใช่โอ้โหเด็กแค่นี้มันยังยากเราอะที่แบบ
มีทุกอย่างเรายังยากเลย
<laughs> ที่พอจะมีพอจะมีกำลังอะ
ไม่จริง เรายังยากเลยทุกคนลำพังแค่แบบใช้ชีวิตให้ดีอ่ะมันก็ยากแล้วอ่ะแล้วมันมีหลายปัจจัยเนาะ
เออ ถ้าคิดสภาพ คิดสภาพว่าถ้าสมมติเราย้อนกลับไปช่วงอายุเท่านั้นแล้วเราต้องมามาเป็นเจ้าสกายที่ต้องนั่งขับแก๊ปมาทะ
โอ้เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยแทนจริงขนาดแค่กูไปเรียนทุกวันกูยังเหนื่อยเลย
อืมจริง แล้วพ่อก็เมาไม่รู้เรื่องรู้ราวโอ้โห toxic มากมึงเป็นการแบบ
อย่าให้ด่าเรื่องครอบครัว
ไม่อยากกลับบ้านอ่ะจริงไม่ไม่อยากด่าเลยครอบครัวเพราะว่า
<laughs> จริง ทุกคนน่าจะรู้
ถ้าได้ด่ามันจะยาวทุกคนไม่อยากพูดเพราะว่าอยากที่โฟกัสที่ความรักของเขามากกว่า
จริง ก็น่ารักดีก็ยอมรับว่ายังน่ารักอยู่แต่แค่เรายังไม่ไม่ได้ปักปักเมนว่าเราอะเมนอันนี้อยู่แล้วเราไม่เชื่อสกายหรอกว่ามันไปทำอะไรแต่แค่เรายังอยากรู้เหตุผลอยู่ว่า
น่ารักน่ารัก อืม จริงมันต้องมีเหตุมึงแต่แบบขอชื่นชมการแสดงน้องได้ไหม
มันไปทำอะไร ร้ายแรงขนาดไหนดีดี
คือนี้พูดในฐานะแบบเมนสกายจริงๆนะเพราะว่าเราอะดูสกายมาทุกเรื่อง
อืม อืม
ตั้งแต่ที่น้องเดบิวต์เรื่องแรกเลยตั้งแต่แบบไปรับเชิญจนได้รับบทหลักตั้งแต่เล่นแบบเพื่อนเฮียนจนมาได้เล่นฮอร์โมนจนมาได้เล่น
ฮอร์โมน อืม ฮอร์โมน
I Hate You
เออ
มาได้เล่นหนังได้เล่นอะไรคือเอาเอาจริงนะ
ดีตลอดสกาย
นี่ชอบตลอดแบบเออพี่น้องลูกขนไก่อะไรพวกนั้นอะคือฉันดูหมดเอาจริงๆคือฉันดูทุกเรื่องของสกายพูดอย่างนี้ก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์ละครอะไรดูหมดแล้วรู้สึกว่าแบบถูกชะตากับแบบ
ติดตามอยู่ห่างๆเหมือนกัน อืมดีมากอืม เด็กคนนี้
character ประมาณอย่างนี้แล้วแบบได้ไปฟังสัมภาษณ์น้องกับพลอยหอล่าสุดอะยิ่งรู้สึกว่าชอบมากชอบคนแบบนี้มากเลยอะคือแบบน้องพูดประโยคนึงบอกว่าแบบเหมือนพี่พลอยแหละให้ฝากว่าพูดอะไรก็ได้ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยทำให้คนแบบอยากไปดูอะไรเงี้ยสกายก็บอกว่าพูดดีๆไปรอบนึงแล้วก็บอกว่าถ้าพูดจากใจนะครับผมเหนื่อยชิบหายเลยช่วยมาดูหน่อยเพราะว่าซีรีส์อะ
อืม
on แค่สองเดือนเอง
อืม
แต่แบบเราเต็มที่กันมากๆตั้งใจมากๆเหนื่อยมากๆกับมันอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านมาตั้งครึ่งปี เข้าใจ
เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมึงคนเราเวลาทำอะไรสักอย่างมันก็อยากถูกค้นพบอะคิด feel ออกปะ
อืมใช
แล้วแบบเราดีใจนะที่เราได้ตัดสินใจทำแล้วก็น้องหน้านี้จริงๆพี่อ้อมดูแค่
่
เอฟ โฟร์ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้หรือแบบหลังจากเอฟโฟร์
อืม ไม่ไม่ค่อยม
อะน้อีงเล่นอะไรมานะแต่ว่าเราดู
ไม่ค่อยมี
เอฟ โฟร์ ทุกคนแล้วก็ชอบ character นี้มากเอาจริงๆก็คือแบบรู้สึกว่านานิชายขึ้นมากๆคือสมแล้วที่มาเป็นตัวหลักอะ
ดีขึ้นมาก อืม
เออ
ปกตินานี้ก็อย่างว่านานี้ไม่ค่อยได้เล่นซีรีส์หรือหนังนะถ้าจากที่เราดูแล้วเราติดตามน้องมานะคือน้องก็ในงานเดินแบบงานอะไรไปเรื่อยเพราะ
อืม เออ
เบ้าหน้าเบ้าตาอะไรของน้องมันก็เหมาะกับทางนั้นจริงๆก็ต้องยอมรับแล้วพอมาเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่ออมบอกว่าก็ดีใจแทนน้องที่ได้มาเป็นตัวหลักแล้วก็ดูเฉิดฉายมากขึ้น
จริง มึงเขาควรค่ามากคือจริงมันเป็นปีของนานี้มากเลยอะ
มาก อืม
ซีนที่เล่นเราต้องแบบโกรธเธอแต่น้ำตาจะคลออะ
อืม
มึงมันแบบ
มันดีมันมันเล่นถึงอ่ะ
มันดีมากเลยเนาะคือเรารู้สึกอึดอัดไปด้วยเลยอะเรารู้สึกว่าแบบมึงอย่าได้ป่ะอีกนิดนึงกูก็ใจอ่อนแล้วอะแต่กูพยายามอยู่ไง
คือแบบ ใช่มันแบบ เออ กูโกรธมึงอยู่ไง
กูโกรธมึงอยู่แล้วกูอะจะไม่อยากจะให้อภัยมึงแล้วแต่ทั้งๆที่ลึกๆในใจคือแบบ
ใช่ กูก็ไม่อยากทำร้ายมึงอ่ะ
กูก็ยังคิดถึงเรื่องดีๆของเราอะมึงเข้าใจปะคือทั้งสองคนนะเล่นสายตาความคิดถึงออกมาได้แบบเราเราแบบทัชมากแล้วก็แบบ
ใช่ ดีมาก
เรารู้สึกถึงมันมาก รู้สึกถึงแบบมวลอะไรบางอย่างที่อย่างไอ้เจ้าชินนะคือมันแบบ
โมเมนต์
เราก็ไม่รู้ background เขาไปมากไปมากกว่าการที่แบบน้องที่เขาแบบเอออยู่กับน้องพูดจาน่ารักอะไรเงี้ย
ที่เราได้เห็น
พื้นฐานนะรู้สึกว่าเขาเป็นคนทุ่มเทให้ครอบครัวมาก แล้วก็กับแก๊งเพื่อนเขาเป็นคน
รักเพื่อน
ทุ่มเท รักเพื่อนจริงๆ เพราะฉะนั้นคือจุดที่ทำให้เขาแตกหักได้มันต้องเป็นอะไรที่แบบรุนแรงกับเขาอะ
ใช่น่าจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนนี่แหละความ
มากๆเออเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง something ที่เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญ
อืม น่าจะเป็นการโกหกหรืออะไรสักอย่าง
มากๆนั่นแหละทุกคน เออหรือการมาแบบล่วงรู้อะไรในแค่แง่มุมนั้นน่ะทุกคนทำให้เข้าใจผิดกันไปหรือบลาบลา
อืม เราไม่ไม่ไม่ฟังความ
จริงส่วนอีเจ้าเซนน่ะความน่ารักของมันคือมันรู้ตัวว่ามันผิดนะ
การอธิบาย มันพยายาม
ประโยคแรกคือขอโทษเลยนะทุกคนแล้วก็แบบ
อืม
คือเหมือนแบบให้โอกาสกูได้ไหมคือกูอยากอธิบายอยากพูดคุยกับมึงอยากอะไรสักอย่างให้มัน
ขอให้กูอยู่ใกล้มึงก่อนนะนะตอนนี้
คิดออกปะให้มันดีขึ้นแล้วคือยอมลดทิฐิยอมลดศักดิ์ศรีตัวเองทุกอย่างคือเป็นคนที่ฉันเชื่อเลยว่ามันต้องเกิดเรื่องอะไรที่ใหญ่สำหรับเขามากจนเขาสูญเสียคนที่สำคัญในชีวิตไปแล้วก็
ไม่สนใจ อืม เพื่อน
ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่พาตัวเองกลับไปสู่วังวนนั้นอีกแล้วอะหลังจากนั้นก็คือกลายเป็นคนที่แบบอีเคนจริงๆสู้ได้ไหมคือยิ่งกว่าสู้ได้อีกทุกคนแต่ว่า
อืม โอ้ สบายมา
คือคิด feel ออกปะว่า
ไม่อยากทำ
ไม่อยากทำไม่อยากพาตัวเองไปอยู่ในวงจรอุบาทนี้อีกแล้วอะที่ทำให้เขาไม่เหลือใครเลยอะ
คือมัน นั่นแหละก็อย่างที่ว่าแหละเสีย
เออตบตีมาจนแบบมันไม่มันมันเหมือนมันได้สติมันเป็นเหมือน character ของพี่เฟยที่โตแล้ว
อืม
เราย้อนกลับมาแล้วอะว่า
อื
ไม่คุ้มเลยนี่เราไม่ได้อะไรกลับมาแถมเราแบบ
มทำไปก็ เสียคนที่เรารักเสียเพื่อนสนิท
เสีย ใช่ ขอย้ำคำว่ามาพูดประโยคเมื่อกี้ก่อนเสียคนที่เรารัก
เฮ้ยอืมอืม <laughs> จริง
มึงเข้าใจปะ เรารู้สึกว่าอุ๊ยแบบเราอะเข้าใจมากเอาจริงๆคือซีรีส์เล่าเคลียร์เล่าดีมากทำให้คนดูรู้สึกว่าแบบอยากเอาใจช่วยว่ามันแบบ
ใช่มัน
อยากเอาใจช่วยความสัมพันธ์นี้เรารู้อยู่แก่ใจคิดออกปะเราถอยออกมาก้าวหนึ่งเราเรารู้แล้วว่าลึกๆคือมึงมีความปรารถนาดีให้กันอยู่
อืม
ในวันหนึ่งถ้ามันจะต้องมีการเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อกันละกันคือสองคนนี้จะเสียสละให้กันไม่ได้ยากอะไรอะเพราะว่าลึกๆคือมันมีความรู้สึกดีที่มากกว่าแต่แค่ตอนนี้มันทั้งโกรธทั้งเสียใจน้อยใจผิดหวัง
แน่นอน อืม แต่ก็เข้า
ทั้งแบบทิฐิหลายๆอย่างคิดออกไหม
แต่ถ้าเป็นเรื่องที่
มันเลยยังให้อภัยกันไม่ได้ไงอืม
feel เราคิดอะว่ามันทะเลาะอะไรกันอะก็เข้าใจตัวเจ้าชินนะที่มันอาจจะแบบผิดหวังกับตัวเพื่อนคนนี้มากๆอะไรเงี้ยมันก็
ใช่ ฉันว่ามันมันเหมือนคนอกหัก
มีความโกรธอืมอะไร feel นั้น
ขอย้ำว่าเขาโกรธกันยิ่งกว่าแฟนเก่าโกรธกันอี่กทุกคนเพราะว่าเอาจริงๆเพื่อนอะแฟนเก่าตัดได้นะมึงเอาจริง
ใช พอเพื่อนสนิท จริงแต่เพื่อนอะตัดยากมาก
แต่เพื่อนอะยากมากแล้วเวลาเราทะเลาะกับเพื่อนอะมันคาราคาซังมากทุกคน
แล้วมันอึดอัดในใจจริงมัน
ยิ่งเป็นเพื่อนรัก
จริงมันอึดอัดในใจ feel แบบ
ที่เราอาจจะคิดมากกว่านั้นหรือเปล่าอุ้ย
<sighs> มึงมนเข้าเรื่องเนี่ย ทุกคนเน้นย้ำว่าเรื่องนี้ว่ามันมันคือเรื่องว่าอะไรอะไรมิตรภาพ <laughs> ตู
ก็สาววายอ่ะ คราบศัตรู
้
มิตรภาพคราบศัตรู
ตู มิตรภาพนะแต่ก็ยังวายได้อยู่
ก็วายก็เหมือนปรมาจารย์ไง ม
จิบ
ตรภาพแบบใดทุกคน
มิตรภาพแบบจีนอยู่ส่งสายตาจะร้องไห้ให้กัน
เออจองแค่นั้นทุกคนแต่ถือว่าเปิดได้ดีมาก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 จริงๆทุกคน
ดีมาก น่าสนใจอยากดูต่อ
ใช่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ จะมาเป็นเซตทีละสองตอน ซึ่งใช้พละกำลังอย่างมากเหลือเกิน ก็ฝาก
<laughs> ฝากด้วยจ้า
ให้กำลังใจกันด้วยนะทุกคน ฝากติดตามกันไปจนจบด้วยนะคะ ใครคิดถึงซีนไหนก็วนกลับมาดูกับพวกเรา
อืม
อีกครั้งนะ เราทำ delay แต่ว่ามาช้าแต่มานะ
ใช่อย่า spoil นะจ๊ะ
ตามคอนเซปต์อยู่แล้ว ฝากด้วยฝากด้วย
เพราะกว่าคลิปนี้จะ on ก็ไม่รู้ว่าจะทางนั้นจะจบยังใช่แต่ก็นั่นแหละเราก็ยังไม่อยากรู้
น่าจะใกล้จบแล้วอะทุกคน
spoil เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้อ่านกันแบบ week ต่อ week ไหมอะไรเงี้ยทุกคน
จริง ใช่เอาจริงนะตอนนี้วันที่อัดยังไม่รู้คิวออนเลยว่าจะยัดไว้ตรงไหนของช่อง
อืม
เพราะว่าจริงๆหมดวายแน่นมากทุกคน
ใช่
นั่นแหละ รอติดตามกันด้วย
ก็ดีมาก
อืม เพราะคนตัดก็นั่งอยู่ตรงนี้ แต่งานการก็ยังต้องทำอยู่ มันก็หลายอย่างจริงในชีวิต
ฝากด้วยกับคู่ใหม่ของแกรมมี่นะคะสกายนานิ
ขอให้ปังๆเลิศๆปังๆเลิศๆปังๆเลิศๆ
ใช่ขอให้มีอีเวนต์เยอะๆอยากก็ถ้าว่างๆก็อยากไปเจอน้องมั่งก็ไม่ค่อยได้ไปเจอศิลปิน
จริง ซาลิมปิกไงอยากไปมากเลยที่เขา
เห็นว่าโซเอาแหละ
โซเอาไปแล้ว แล้วไม่รู้ว่างไม่ว่างไม่กล้าจองทุกคน
อืมจริง
เออโอ้
เพราะช่วงนี้งานแทรกเยอะมาก
งานแซ่บมากจริงๆทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ฝากด้วยครับ
อย่าลืมตามมาดู react ด้วย บ๊ายบาย